สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปวันนี้นะคะ คือต่อยอดจากคลิปที่แล้วเป็นขนมปังสูตรเดียวกันนะคะ Ciabatta สูตรเดียวกันเลย แต่ว่าวันนี้ พอดีมีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าใส่พวกผลไม้แห้งหรือถั่วธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม แอนก็เลยจับมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้ใส่เป็นแครนเบอรี่แล้วก็วอลนัทค่ะเพื่อนๆใส่2อย่างนะคะ ออกมา สวยหรูดีงามมาก วิธีการทำเหมือนเดิมนะคะ ปริมาณน้ำเพิ่มนิดหน่อย เดี๋ยวปริมาณส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย แอนจะพิมพ์ไว้ให้เพื่อนๆล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะ วอลนัทเนี่ยคือแอนอบแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวแอนจะไปสับก่อนที่จะมาทำวิธีการเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือผสมน้ำยีสต์เกลือน้ำมันมะกอกก่อน แล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ก็คือมีเพิ่มเติมหลังจากผสมแป้งเสร็จก็คือใส่แครนเบอรี่กับวอลนัทแล้วก็ผสมให้เข้ากันแค่นั้นเอง แจ้งข่าวนะคะเพื่อนๆตอนนี้แอนมีกล้วยอบกรอบมาขายนะคะ เป็นกล้วยเล็บมือนางแล้วก็กล้วยหอมทองนะคะเพื่อนๆรอบส่งคือวันจันทร์ที่1นะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ย ทักไลน์แอนมาได้เลย เดี๋ยวแอนจะแปะ ไลน์ID ไลน์ไว้ให้ล่างคลิปนะคะ ตรงช่องคำอธิบาย เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่พวกผลไม้แห้งลงไป คือกล้วยที่แอนเอามาขายอะค่ะ เพื่อนๆ คือแอนรับมานะคะ แอนซื้อมากินแล้วแอนชอบ แอนก็เลยเอามาขาย คือเป็นกล้วยที่อบแบบไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มอะค่ะ เป็นรสหวานของกล้วยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ไม่หวานมากนะคะ เป็นขนมสุขภาพ นี่ค่ะ แล้วก็ผสมแบบเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ เวลาผสมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมเพิ่มขึ้นมาคือแครนเบอรี่แล้วก็วอลนัท เพื่อนๆเลือกใช้เป็นเมล็ดธัญพืชอย่างอื่นกับผลไม้แห้งอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้พอดีว่าแอนมีอยู่เนาะ แอนจะชอบกินวอลนัทมากค่ะ เพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีวอลนัทติดบ้าน สังเกตได้เลยหลายๆขนมหลายๆตัวของแอนหรือว่าขนมปังเนี่ย แอนชอบจับวอลนัทใส่ลงไป เนี่ยค่ะ เสร็จประมาณนี้ก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ พักไว้รอบแรกพัก 45 นาทีเหมือนเดิมนะคะ รอบแรก 45 นาที พอครบ 45 นาทีแล้ว วันนี้ขนมปังขึ้นเยอะมากค่ะ เพื่อนๆร้อนด้วย แล้วก็เป็นเพราะว่า มีพวกผลไม้ก็เหมือนมีน้ำตาลไปช่วยยีสต์ด้วยเนาะ มันก็เลยจะพองกว่าสูตรกว่ารอบที่แล้วอะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะจับมาดึงๆแบบนี้นะคะ ดึงๆแล้วก็กดพับลงไปแบบนี้ทั้ง4ด้านนะคะเพื่อนๆ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เอามือไปจุ่มน้ำก่อน ไม่งั้นจะติดมือ แป้งค่อนข้างเหลว นี่ค่ะรอบที่2นะคะ พักไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วก็มาทำเหมือนเดิม อันนี้มาและรอบที่ 3 แล้วนะคะเพื่อนๆหลังจาก 30 นาทีผ่านไปก็ประมาณนี้เราก็มาทำเหมือนเดิม ชุบมือให้เปียกๆก่อนนี่ค่ะเริ่มยืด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  ดึงดึงแล้วก็พับ แค่นั้นเองค่ะ แอนก็ต้องไปชุบน้ำเพิ่มนะคะมือ มันติดมือ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ปิดแล้วก็พักไว้รอบนี้ก็ 30 นาทีเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆอันนี้รอบที่ 3 แล้วนะคะรอบที่ 3 ก็ 30 นาที อันนี้รอบที่ 4 แล้วค่ะเห็นไหมคะขึ้นมาเต็มแบบนี้เลยเราก็ทำเหมือนเดิมอีก1รอบนะคะรอบที่ 4 รอบแรกผสมแล้วพัก 45 นาทีรอบ 2 3 4 ดึงแล้วพับ แล้วพัก 30 นาทีนะคะ นี่ค่ะเสร็จนะคะเราก็ทั้ง4ด้านแบบนี้นะคะแล้วเราก็ ปิดฝาพักไว้ เหมือนเดิมอีก 30 นาทีคือรอบอันนี้คือรอบที่ 4 นะคะรอบสุดท้ายที่จะพักในกล่องนะคะเพื่อนๆ พอครบ 30 นาทีแล้ว อันนี้ต้องโรยแป้งเยอะๆนะคะนี่ค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็ตัดเป็น2ชิ้นเพื่อนๆอย่าลืมนะคะโรยแป้งเยอะๆไม่งั้นติด ตรงที่ตัดแป้งก็โรยด้วยนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็น2ชิ้นนะคะจะบอกว่าตัดเป็น2ชิ้นเท่าๆกันของแอนตัดไม่เท่ากันค่ะเพื่อนๆแอนก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> แต่ว่า ไม่เคยจะเท่ากันของแอนเนี่ยแอนถ้าไม่ชั่งนะคะแล้วแอนก็ขี้เกียจที่จะเอาไปชั่ง ก็เลยตามนี้ละค่ะไม่เป็นไรกะเอา เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็จะไปวางบนถาดเพื่อนๆจ๋าวันนี้ถาดของแอนนี่ค่ะเป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะกระดาษรองอบแอนหมด ยังไม่ได้สั่งนะคะแอนก็เลยใช้วิธีการทาเนยบนถาดนะคะเพื่อนๆใช้แทนกันได้ทาเนยบนถาดแล้วก็โรยแป้งแล้วก็เคาะออกแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่ติดเหมือนกันเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะพัก45นาทีหรือ40นาทีก็ได้นะคะแล้วแต่เลยแอนพัก45นาทีค่ะเพื่อนๆรอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ปิดแรปไว้เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมคือ อบที่ไฟ 200 องศานะคะ แอนไม่ได้รองน้ำไม่ได้อะไรเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆจะรองน้ำหรือว่าฉีด หน้าให้ หน้าขนมด้วยสเปรย์น้ำก็ได้นะคะ เขาจะได้กรอบๆเนาะ แต่ว่าแอนไม่ได้ทำ ถ้าชอบกรอบๆก็ฉีดไปเลย ฉีดน้ำไปเลยค่ะเพื่อนๆ อบ เวลาที่อบเนี่ยของแอน 25 นาที ของเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะ 20-25 นาทีก็จะออกมาแบบนี้ พักบนตะแกรงเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เย็นสนิทถึงค่อยมาหั่นกัน นี่ค่ะ อยากจะอวดโพรงมาก หั่นชิ้นแรกก็อวดเลย <laughs> โพรงสวยงามมากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำกันนะ เมื่อวานนี้มีเพื่อนคนนึงลองทำแล้วนะคะ ส่งการบ้านแอนใน Facebook มาคือสวยมาก ครั้งแรกก็สวยเลยค่ะ ลองทำกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ